อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ไม่ได้ 3 แชมป์ถือว่าผิด 5 ข้อแมนซิตี้ถล่มมาดริดชิงดำแชมเปี้ยนส์ลีก 1. เรือใบโผเดิมทุกตำแหน่ง เป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้เลือกส่งนักเตะ 11 ผู้เล่นชุดเดิมต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดหลังเกมแรกพวกเขาบุกไปเสมอแชมป์เก่า1-1 ที่เบอร์นาเบล ด้วยเหตุนี้เควินเดบรอยน์ แจ็คกิลีด เบโรซิวาและจอห์นสโตนซึ่งนั่งเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกยำใหญ่เอเวอร์ตัน 3-0 จึงกลับมาเล่นเป็นตัวจริงอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา 2. อันเช่พูดจริงทำจริง คาร์โล อันเชลอตติกุนซือของเรอัลมาดริดทำเหมือนที่เปรยกับสื่อขณะที่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าจะส่งเอแดร์ มิลิเตาปะกหลังทีมชาติบราซิลลงสนามในเกมนัดนี้ แม้เกมแรกกับแมนซิตี้อันโตนิโอ รูเดเกอร์จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการจับตายเออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงตัวร้ายของเรือใบสีฟ้าจนกระดิกไม่ออก สำหรับเกมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามิลิเตาติดโทษแบนลงเล่นไม่ได้แต่ในเกมลาลิก้าเมื่อวันเสาร์นัดที่เปิดบ้านเฉือนชนะเกตาเฟ่ 1-0 กุนซือชาวอิตาเลียนส่งดาวเตะซัมบ้าลงเล่นตัวจริงตลอดทั้งเกมโดยที่ขุนพลทีมชาติเยอรมันนั่งเป็นตัวสำรองที่ไม่ถูกส่งลงสนาม อย่างไรก็ตามอันเชลอตติคุมทีมดังของลีกกระทิงดุลงเล่นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นนัดที่ 50 พอดี แต่หากนับรวมกับทุกสโมสรเขาสร้างสถิติคุมทีมลงเล่นในรายการนี้เป็นเกมที่ 191 แซงหน้าเจ้าของสถิติเดิมอย่างเซอร์เล็ก เฟอร์กูสัน 190 นัดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ 3. กูตัวช่วยไม่ไหว น่าคิดผิดจริงๆสำหรับอันเชลอตติที่เกมนี้เลือกใช้งานเมริเตาแทนที่จะเป็นรูเดเกอร์ และเป็นผลให้เจ้าบ้านเดินเกมรุกได้สะดวกกว่านัดแรกลิบลับโดยเฉพาะฮาแลนด์ที่นัดก่อนแผงฤทธิ์ไม่ออกมีโอกาสสัมผัสบอลตลอดทั้งเกมน้อยที่สุดแค่ 21 ครั้งสบโอกาสโข่งหนึ่งๆ 2 หนแต่โดนติโบกูตัวเซฟได้อย่างเหลือเชื่อ จนในที่สุดนาทีที่ 23 เดอบรอยน์เห็นช่องไหลบอลต่อเข้าเขตโทษด้านขวาให้กับซิวาที่ว่างอยู่เข็นเต็มเข้าข้อ เรือใบสีฟ้าขึ้นนำหน้า 1-0 โดยถึงนาทีนั้นเรอัลมาดริดตกเป็นรองอย่างหนักจากการครองบอล 81-19% และไม่มีโอกาสสับไกลแม้แต่ครั้งเดียวผิดกับแมนซิตี้ที่ได้ยิงมากถึง 8 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งและเป็น 1 ประตู อย่างไรก็ตามเป็นธรรมชาติของมาดริดที่มักเครื่องติดช้าเนื่องจากในช่วง 30 นาทีแรกแมนซิตี้ผ่านบอลได้อย่างมหาศาล 237 ต่อ 45 ครั้ง แต่ถัดจากนั้นเกมของทีมเยือนก็เริ่มเข้าที่เข้าทางได้บุกขึ้นหน้ามากขึ้นแถมโทนี่โครสเกือบทวงคืนได้จากการส่องไกลชนคาน แต่แล้วอีกอึดใจเดียวซิวาก็สบโอกาสโขกตุงตะข่ายหลังอินคายกูโดกันทะลุเข้าเขตโทษไปสับไก่ถูกบล็อกมาเข้าทางพอดี พาแมนซิตี้หนีห่าง 2-0 เพิ่มความลำบากให้กับมาดริดมากขึ้นไปอีกชนิดที่เจ้าบ้านได้สกอร์นำหน้าน้อยไปด้วยซ้ำกระทั่งจบครึ่งแรกแชมป์ 14 สมัยอาการโคม่าอย่างหนักและน่าจะโดนขย้ำมากกว่า 2 ประตูเนื่องจากพวกเขาครองบอลเป็นรอง 72-28% และได้ยิงหนเดียวโดยไม่เข้ากรอบในจังหวะการยิงของโครสขณะที่แมนซิตี้ได้ด่าหน้าเข้าหาโอกาสพังประตูมากถึง 13 ครั้งและส่งบอลเข้ากรอบ 5 ครั้ง 4. ไม่ใช่วันของฮาแลนด์ ครึ่งหลังมาดริดไว้ลายได้ดีเนื่องจากจะต้องเดินหน้าสถานเดียวและพาบอลบุกเข้าไปในแดนเจ้าบ้านได้มากกว่าครึ่งแรกชัดเจน หากแต่จังหวะสุดท้าย ยังจ่ายบอลขัดๆเกินๆไม่ลงล็อกจึงพังประตูคืนไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นช่วง 15 นาทีสุดท้ายมิลิเตาก็ส่งเคาะประตูให้เจ้าถิ่นด้วยการสกัดลูกฟรีคิกตุงตะข่ายตัวเองให้เจ้าบ้านนำขาด 3-0 ถือเป็นการปิดจ็อบได้อย่างสิ้นเชิงสำหรับเรือใบสีฟ้า เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่วันของฮาแลนด์อีกตามเคยเพราะก่อนที่แมนซิตี้จะได้เม็ด3เขามีโอกาสหลุดเข้าไปตะบัน 1-1 อีกหนแต่ก็ไม่ผ่านการป้องกันของติโบกูตัว รวมเป็นโอกาสทองหนที่ 3 ของเขาในเกมนี้ เท่านั้นยังไม่พอดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์โดนเปลี่ยนออกในนาทีสุดท้ายฮูเรียน อัลวาเรสตัวสำรองกับขโมยซีนได้ในช่วงทดเจ็บหลังปาดเข้ามายิงไม่เหลือจากจังหวะที่ฟิลโฟเดนตัวสำรองไหลบอลเข้าเขตโทษให้ซัดลูกปิดกล่อง 4-0 จบ 90 นาทีมาดริดยกระดับเกมในครึ่งหลังได้ดีขึ้นเยอะเมื่อลดการครองบอลที่เป็นรองลงมาเหลือแค่ 59-41% และได้ยิงประตู 7 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งขณะที่เจ้าบ้านได้ยิง 16 ครั้งและเข้ากรอบ 7 ครั้ง 5. 3 แชมป์อยู่ในกำมือ จากฟอร์มในเกมล่าสุดกับเรอัลมาดริดมันฟ้องให้เห็นว่าเรือใบสีฟ้าเข้าใกล้จะสร้างประวัติศาสตร์มากขึ้นไปทุกทีกับการคว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้โดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ไม่น่าจะหลุดมือหลังนำอาร์เซนอล 4 แต้มและลงเล่นน้อยกว่า 1 นัด ขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดคู่ปรับในนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพก็ไม่น่าจะต้านทานเกมรุกที่เด็ดขาดของแมนซิตี้ได้เนื่องจากฟอร์มช่วงท้ายซีซั่นแกว่งไปแกว่งมา แถมไม่แน่ว่าจะได้ลงเล่นถ้วยโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าหลังถูกลิเวอร์พูลชนะรวดมา 7 นัดไล่จี้อย่างไม่ลดลาวาศอก ยิ่งไปกว่านั้นหากมองว่าปีศาจแดงขอยันเสมอเพื่อวัดดวงในการดวลลูกโทษตัดสินเหมือนในเกมรอบตัดเชือกกับไบรตันยิ่งไม่น่าได้ผลเข้าไปใหญ่ เพราะแม้แต่เด็ก3 ขวบยังรู้เลยว่า DKR เซฟลูกโทษไม่เป็นสับปะรดและไม่อาจเทียบกับเอเดอร์สันได้เลย ฉะนั้นแล้วแมนซิตี้จะคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกมาประดับสโมสรได้หรือไม่ต่างหากที่เป็นโจทย์ยากที่สุด เพราะแม้พวกเขาจะถูกยกให้เป็นตัวเต็งและมีฟอร์มเหนือกว่าอินเตอร์อย่างชัดเจนแต่บอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ อีกทั้งการเล่นในสนามเป็นกลางทำให้งูใหญ่ไม่เสียเปรียบในจุดนี้ ขณะเดียวกันในซีซั่นนี้มีสถิติเกมรับที่น่าประทับใจไม่น้อยเชื่อได้เลยว่าพวกเขาจะอาศัยการเล่นเกมรับที่รัดกุมและหาโอกาสโต้กลับจากทีเด็ดของเลาตาโร มาร์ติเนสกองหน้าจอมแสบรวมไปถึงเอดินเชโกอดีตหัวหอกแมนซิตี้เองด้วย ขณะที่โรเมลู ลูกากูก็พร้อมลงไปพลิกสถานการณ์จากซุ้มข้างสนามเช่นกัน อย่างไรก็ดีในฐานะทีมที่มีเกมรุกจัดจ้านและยังไม่แพ้ใครในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ โดยมีผลงานพังประตูไปแล้ว 31 เม็ด ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดของสโมสรในรายการนี้ อีกทั้งต้องต่อกรกับคู่แข่งที่เน้นตั้งรับแทบทุกนัดอยู่แล้วมันจึงไม่น่าจะเป็นปัญหาของแมนซิตี้ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะหาทางกำราบอินเตอร์ในเวลาได้หรือเปล่าหากไม่นึกหวังให้เกมยืดเยื้อไปถึงการดวลลูกโทษชี้ขาด เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้กล่าวชมผลงานเบร์นาร์โด ซิลวาที่ทำผลงานในเกมสำคัญได้ดีอีกครั้ง แมนซิตี้เปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริดขาดลอย 4-0 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา รวมผล 2 นัดแมนซิตี้เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ 5-1 ไปเจอกับอินเตอร์มิลานในวันที่ 10 มิถุนายน นักเตะยอดเยี่ยมมากๆในรอบแบบนี้ของรายการในเกมรูปแบบนี้จะมีเบร์นาร์โด ซิลวาโผล่มาตรงนั้นเสมอ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต พวกเราไม่ต้องการกลับมาหลังจากตามหลัง1-3 พวกเราก็แค่ต้องเอาชนะให้ได้เป็นตัวของตัวเองมาดริดคือทีมที่สุดยอดฤดูกาลก่อนก็เพิ่งเกิดขึ้นพวกเราโชคไม่ดีพอในการเอาชนะแต่วันนี้พวกเรารู้สึกตั้งแต่นาทีแรกว่าเราพร้อมกันแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ผ่อนคลายหลายวันมานี้พวกเขาเล่นมุกตลกมากมายทำให้ลดความกดดันและความวิตกกังวล วันนี้ผมรู้สึกว่าพวกเราพร้อมแสดงผลงานออกมา บอกตามตรงว่าเกมสุดท้ายกับทีมจากอิตาลีไม่ใช่ของขวัญดีที่สุดพวกเขาเป็นทีมที่สู้ไม่ถอยชัยชนะหนนี้จะได้รับคำชมมากมายแต่พวกเรามีเวลาในการเตรียมตัวเรื่องสภาพจิตใจ เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างสถิติเป็นผู้จัดการทีมที่คว้าชัยชนะในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 100 นัดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะมาดริดขาดลอย 4-0 ในเกมเลก 2 ของรอบรองชนะเลิศรวมผล 2 นัด แมนซิตี้ชนะไปด้วยสกอร์รวม 5-1 ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับอินเตอร์มิลานที่เอาชนะเอซีมิลานไปเมื่อวันอังคาร จากชัยชนะนัดนี้ทำให้เป๊ปเป็นผู้จัดการทีมคนที่ 3 ที่เก็บชัยชนะได้ถึง100 เกมในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกต่อจากเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน และคาร์โล อันเชล็อตติ อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวสเปนกลายเป็นผู้จัดการทีมที่พาทีมชนะถึง 100 นัดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์โดยใช้เวลา 160 เกม ในขณะที่เอนเชลอตติใช้เวลา 180 เกมเซอร์เล็กใช้เวลา 184 เกม สำหรับชัยชนะของเป๊ปนั้นเกิดขึ้นสมัยคุมบาร์เซโลนา 30 เกม บาเยิร์นมิวนิก 23 เกม แมนซิตี้ 47 เกม โดยกับแมนซิตี้นั้นมีอัตราชนะถึง 64% ทำไป 174 ประตู เสียไปเพียง 75 ประตูเท่านั้นจาก 74 เกม